สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทุกๆคนด้วยนะครับ ผมวันนี้ผมโค้ชแบงค์นะครับผมสอนออกกำลังกายเล่นกล้ามเนื้อนะครับผมวันนี้ก็จะมาร้องเพลงให้ฟังผลงานเพลงของน้าเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนะครับชื่อเพลงว่ารักเอ๋ยนะครับเราจะไม่ใช้ดนตรีนะครับเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์นะครับเราก็จะร้องสดๆเลยนะครับผม อ่ะพร้อมแล้วมาฟังกันได้เลยนะครับ ผมก็มีดนตรีอยู่ในใจอยู่แล้วนะทุกคน <coughs> แม้ เวลาจะลบเลือนทุกสิ่งให้มันจางหายแต่ฉันใช้ทั้งหัวใจ จดจำเรื่องของเธอ แม้ จะทรมาน ที่ต้องห่างกันแสนไกล แต่ฉันยังคงหายใจเพื่อรอวันพบเจอ กี่คงคาที่กันเรากี่ทิวเขาที่ขวางทางลืมแม้รอยพันขวากน้ำใจจะข้ามไป กี่ราตรีที่ล่วงเลยผ่านเวลาที่หมุน ไป ทุกนาทีของใจ ยังคิดถึงเธอ ฉันยังรอรักเอ๋ยแม้เนิ่นนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดใน ใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกันฝากติดตามด้วยนะครับ